สวัสดีครับ ผมธนทรยาวุฒิกันดั้มครับ Specialist Sales Executive Solargy Solution by Almet พี่ๆเคยได้ยินคำว่า TOU หรือมิเตอร์ TOU ที่เราเรียกกันคุ้นปากไหมครับ TOU ก็ย่อมาจาก Time of Use Rate หรืออัตราจัดเก็บค่าไฟที่ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของการใช้นะครับ On Peak ก็คือช่วงที่ค่าไฟสูงที่สุดก็คือตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่ม Off Peak ก็คือค่าไฟที่ถูกที่สุด ถ้าเรียกกันง่ายๆนะครับพี่ก็ตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึง 9 โมงเช้า และนี่แหละครับที่เป็นเหตุผลที่ทุกท่านต้องติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือลดค่าไฟในช่วง On Peak ทางเราให้คำปรึกษาและแนะนำลูกค้าตลอดเวลาครับผม Solargy Solution by Almet ติดต่อกันดั้มได้ เบอร์นี้เลยครับผม ขอบคุณครับ